สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพี่ตีจะมาให้เพื่อนๆได้รู้จักประโยชน์ของถ่านนะคะ ถ่านที่ใส่ต้นไม้ หมายถึงถ่านที่เราใช้ในการก่อไฟนี่แหละ แต่ว่าเศษถ่านที่เหลือเนี่ยไม่สามารถก่อก่อไฟได้เนาะ เพราะว่านะคะเขาละเอียดมากจนเกินไปเนาะนะคะ ก่อไฟไม่ได้เนาะ แต่นะคะเราเอาประโยชน์ของถ่านที่เหลือพวกเศษถ่านนะคะ เอามาใส่ต้นไม้ค่ะ วันนี้จะได้รู้จักประโยชน์ของถ่านด้วยนะคะ แล้วก็วิธีการปรุงนะคะ พี่ตีจะปรุงถ่านนะคะ โดยใช้ดินนะคะ แล้วก็น้ำหมักน้ำมูลไส้เดือนนะคะ มาใส่ต้นมอนสเตอร่าที่อยู่ด้านหลังนี้นะคะ เพราะว่า ไม่ได้ดูแลนานมากแล้วนะคะ มอนสเตอร่านี่คือใบแห้งนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือบริเวณกระถางเนี้ยเขาไม่มีความชื้นเลยนะคะ ยิ่งช่วงฤดูแล้งนี่คือเราต้องบำรุงนะคะ โดยเฉพาะเราเนี่ยไม่มีเวลานะคะ การดูแลต้นไม้นะคะ ต้นไม้ที่เราปลูกทำยังไงให้เขามีความสวยงามนะคะ ให้เราได้ดูแล้วรู้สึกชื่นใจนะคะ โดยเฉพาะเราไม่ค่อยจะมีเวลาเนี่ยเราจะต้องทำยังไงนะคะ วันนี้พี่ตีจะมาบอกสูตรวิธีการปรุงถ่านนะคะ โดยใช้ถ่านที่เรามีอยู่นะคะทำยังไงนะคะ แล้วก็พูดในเรื่องของประโยชน์แล้วก็สรรพคุณของถ่านด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ
นี่คือเศษถ่านที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ อย่าทิ้งนะคะ มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ถ่านที่ใช้ในการปรุงดินนะคะ เป็นถ่านไม้ จะมีลักษณะรูพรุนมากเลย เมื่อใส่ถ่านป่นลงไปในดิน จะช่วยในเรื่องของการปรับสภาพดินให้ร่วนซุยค่ะ สามารถอุ้มน้ำได้ดีขึ้นนะคะ ส่งผลให้รากของพืชเนี่ยขยายตัวได้อย่างรวดเร็ว เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากถ่านที่เรามีอยู่นะคะ ส่วนตัวนี้คือใช้ถ่านอยู่ที่ประมาณ หนึ่งกิโลครึ่งนะคะ แล้วก็ดินค่ะ ปริมาณเท่ากันเลย ประมาณ หนึ่งกิโลครึ่งค่ะ ดินเราใช้ดินเหนียวหรือดินใต้ขุยไผ่จะดีมากเลยนะคะ เพราะว่ามีธาตุอาหารอยู่ด้วยนะคะ นำมาคลุกผสมกันค่ะ ในระหว่างที่เราคนอยู่เนี่ยสังเกตจะมีฝุ่นของถ่านฝุ่นของดินนะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำหมักก็ให้ใช้น้ำเปล่าผสมลงไปด้วยนะคะ ฉีดพ่นค่ะ ป้องกันไม่ให้ฝุ่นกระจายมาที่ตัวเราเนาะ แต่ส่วนตัวพี่ตีใช้น้ำหมักมูลไส้เดือนนะคะ พอดีมีน้ำหมักมูลไส้เดือนอยู่นะคะ เทราดลงไปค่ะ แล้วก็พยายามคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องหมักทิ้งไว้นะคะ เมื่อคลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็นำไปใส่ต้นไม้ได้เลยค่ะ ถ่านบางคนยังไม่รู้ว่ามีประโยชน์อะไรกับพืชที่เราปลูกนะคะ สามารถช่วยในการขับไล่แมลงได้นะคะ นอกจากนี้ยังเป็นตัวช่วยเพิ่มธาตุอาหารให้กับดินของเราค่ะ ช่วยเก็บความชื้น ทำให้รากพืชสามารถหาอาหารได้มากขึ้น ยิ่งช่วงนี้นะคะ เข้าสู่ฤดูแล้งแล้วนะคะ ต้นไม้เนี่ยจะแห้งนะคะ แล้วก็บริเวณที่เราปลูกต้นไม้พื้นดินหรือว่าในบริเวณกระถางนะคะ จะแห้งแล้งมากเลย ตัวถ่านนี่แหละจะเป็นตัวช่วยนะคะ ในการดูดซับน้ำนะคะ แล้วก็ให้บริเวณพื้นที่ตรงที่เราปลูกต้นไม้มีความชื้น ซึ่งเหมาะมากกับใครที่ปลูกต้นไม้ไว้แล้วไม่มีเวลารดน้ำนะคะ มีถ่านเป็นตัวช่วยนะคะ ในการดูดซับน้ำให้กับต้นไม้ของเราค่ะ ทำไมต้องใส่ถ่านในดินบางคนก็อาจจะสงสัย จะช่วยในเรื่องของการเก็บธาตุอาหารจากปุ๋ยค่ะ เป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์และช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารให้แก่พืชได้นานยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆน้องๆที่เข้ามาดูนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่พี่ตีก็ฝากให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ